สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม gylt ใน part ที่ เอ่อ เท่าไหร่แล้ววะ part ที่หกแล้วนะครับผม วู้ฮู้ไปกันเลย เฮ้อนี่ไงดับไฟไปเลย ฮ่าฮ่า ไปขณะนี้เป็นโรงยิมใช่ไหมที่ที่เอมิลี่เข้าไปซ่อนตัวอยู่นะครับผม แล้วก็มีหุ่นเพียบเลยไม่อยากเลย วับ
Okay.
มาแล้ว โอ เค
Emily's waiting for me on the roof.
เอมิลี่กำลังรอฉันอยู่บนหลังคา
It's locked from the other side.
ล็อกจากอีกด้าน ตรงนี้ก็มีแบต โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เออผมไม่มีไฟฉายแล้วมองไม่เห็นเลย เราอยากได้อาวุธไปสู้หุ่นน่ะ เราเกลียดมัน
It's locked.
โอ้ล็อก ล็อกด้วยกุญแจสามอัน บ้าบอขอละครัง ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ โอเค ไป จะได้ไปแบบสบายจุย ว้าว อะไรเนี่ย
The gym is all twisted
โรงยิมก็ผิดเพี้ยนไปหมดเหมือนกัน
I should be used to this by now.
ตอนนี้ฉันควรจะชินกับมันได้แล้ว แต่เราไม่ชินนะ เราจะชินก็ชินเซลลี่ แต่ฉันไม่ชิน แล้วฉันขึ้นมาทำอะไรเนี่ย เอาขึ้นมาทำอะไรเนี่ยเรา เออ เหมือนจะมีตู้กดนะ ตู้กดแสดงว่ามันต้องเอาไว้ อ๋อ มันมาอีกแล้ว เป่ามันได้ไหม ท่านจะเป่าคาถา เออ เออเฮ้ย โอ้ย มันเป็นตัวระเบิด เออ แกล้งเล่นนิดเดียวเองอ่ะ ไม่ต้องแบบว่าทำร้ายร่างกายเราขนาดนั้นก็ได้ ไปเลยไปเลย เฮ้ย ตรงนี้ประตู เปิดสิ เออ ปั๊บ ตรงนี้ นี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ติดวาล์วนะ โอเค เฮ้ย เสียงอะไร เห็นมีคนเปิดประตูมา นั่นไง เปิดมาจริงด้วย อ๋อ ไอ้น้ำสามารถแช่แข็งได้ โอเค โดนหน่อยก็ได้ เออ ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเราปิดอีกอันหนึ่งอ่ะ อ๋อ มันก็จะไปเปิดตรงนี้ โอเค ให้มันเปิดตรงนี้แหละ เผื่อเรา วิ่งมานะครับผม เออ อ้าว ดับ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  เฮ้ย อะไร อะไร ต้องมีแรงดันมากกว่านี้ อ๋อ โอเค จัดไปจัดไปเพื่อน เออ ได้ไหม อีกนิดนึงเหรอ เฮ้ย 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 มีปฏิกิริยา ปฏิกิริยา เออ เรียบร้อยอ้าว
No, no, no. Ah, just great.
โอ้โห
Well,
เยี่ยมเลย
gotta be down there somewhere.
เอาล่ะ มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่ โอ้โห แล้วขยันตกลงไปตรงท่อด้วยนะ อะไรจะดวงดีขนาดนี้เซอรี่ อ้าว กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะ เดี๋ยวนะ มันมีปฏิกิริยาตรงนี้แสดงว่า ไอ้ตรงนี้ไปไหนอะ What ไปไหนกัน เฮ้ย ตรงนี้เราไม่เคยมา เราไม่เคยมาใช่ไหม ใช่ นี่ไง เราไม่เคยมาตรงนี้นะ โย่ โอ้โห นี่ไง แรงสั่นสะเทือนอยู่ตรงนี้นี่เอง ฟับ ตรงนี้ โอ้โห มีหุ่น โอ้โห นี่บูลลี่ โอ้ย อืม ไป เปิดเลย ไปออกไหนเนี่ย อ๋อ ไปออกฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ โอ้โห โอ้ย โรงยิมก็กว้างเหมือนกันนะ ตรงนั้นล็อกอยู่นะครับผม จัดไป เราก็ต้องดับไฟก่อน เออ เดี๋ยวนะ แต่ก่อนที่เราจะดับไฟ ก่อนที่เราจะดับไฟนะครับผม เราต้องสำรวจก่อน ถ้าเกิดเราดับไฟเสร็จแล้ว แล้วมันมีมอนออกมาทำไงอ่ะ ใช่ไหม เออ ไป เออ มา เก็บไอ้ตัวนั้นไว้ก่อน ขอสำรวจก่อน ข้างบนนั้นมีเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่ง คลี เราก็ต้องเข็นไอ้เจ้าทีวีอันนี้มาไว้ตรง ตรงนั้นอยู่ดีแหละ เออ ไป เข็นมาก่อน เออ เอ้า เออ อะไรอ่ะ เอ้ย บ้าบอ บ้าบอ อะไรอยู่ดีๆตายเฉยเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ย น่าตีเหลือเกิน เออ วางไว้งี้ก่อน อ๋อ เราตายกับไฟฟ้าแน่เลย ไฟฟ้ามันกลับมาแบบว่านี้แล้วไง อ้าว หมด เอ๊ะ ระหว่างนี้เราก็เข็นรอแล้วกัน เออ เอาเพิ่มเลือดก่อนเออจะได้ไม่ตายอีก เมื่อกี้เราโดนไฟช็อตเต็มๆเลย แล้วก็เลยตุย นี่ พอตายแล้วก็กลายเป็นหินนะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เราคิดว่าแบบว่าพอตายแล้วแบบจะแบบเออแล้วก็ ตัดจบแบบอะไรแบบนี้ <laughs> นี่ เรียบร้อย เปิดทางมาซะดีๆ เออ วู้ มาอีกรอบหนึ่ง ไหนดูสิโอ้มีตั้งหลายห้องเลยอ่ะ แล้วก็มีห้อง เอ่อโอเค
You can trust me.
มาเนี่ยไอ้ถัดหมีนี่
I bet I can use that tower over there to get to the roof.
ฉันพนันได้ เลยว่าหอคอย นั้นใช้ขึ้นบนหลังคาได้ โอ้แต่ว่ามันไปไงอ่ะนี่อันนี้เปิดไงอ่ะ เนี่ย ห้องนี้เปิดไงอ่ะ แสดงว่าต้องไปเปิดไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างก่อนอ่ะ แน่เลย ชัวร์นะไอ้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยใจเย็น มันยังไม่เห็นนะมันยังไม่เห็น เออเปิดได้ไหม อ่าโอเค ค่อยๆไปเรื่อยๆนะทีละนิดทีละหน่อย ห้องนี้มีอะไรวะมียานะครับผม
Nice.
เออ เออเออ มีแค่เนี้ยอ๋อโอเคตรงนี้ด้วย เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยได้ใช้สักทีเก็บมาตั้งหลายลูก
It's over now.
มันจบแล้วนะตอนนี้ เรียบร้อยได้ตั๋วมาแล้วอันนึง เอาไปทำอะไรได้อะตั๋วเนี่ย หรือว่าจะเอาไว้ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย
It's another strange.
โน้ตมาเลยโอ้โห มันคันคันมากฉันเกาเหมือนกับคนบ้าพยาบาลบอกไม่ให้เกาแต่เธอไม่รู้หรอกว่าฉันอยากเกาแค่ไหนอ้าฉันดีใจที่เธอจากไปแล้วพยาบาลโง่ไร้ประโยชน์นั่นฉันรู้ว่าพวกเขามองฉันแบบไหนสีหน้าดูถูกเหยียดหยามนั่นพวกเขาคิดว่าฉันน่ารังเกียจใช่ผิวหนังของฉันมันน่าขยะแขยงฉันรู้แดดไหม้และร่วงหล่นเป็นชิ้นๆมันไม่ใช่โปสการ์ดที่สวยงามและมันคันคันมากอ้อยาแก้ปวดอยู่ที่ไหนมันแย่ลงเรื่อยๆเมื่อมันเริ่มมีเลือดออกฉันออกไปจากห้องและตะโกนใส่พยาบาลขี้เกียจพวกนั้นแต่พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันเดินไปตามทางเดินมองหายาที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่สถานที่นี้ทั้งหมดกลับรกร้างว่างเปล่าถ้าตอนนั้นฉันรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในห้องมืดๆพวกนี้ฉันคงไม่ทำเสียงดังขนาดนั้นฉันคิดว่ามันเป็นแค่เสียงที่ฉันกรีดร้องมอนสเตอร์ตัวนั้นมันกระโดดออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้มันโหยหวนเหมือนกับคนบ้าพยายามกระชากหัวฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรแต่มันดูไม่เหมือนมนุษย์ผิวหนังของมันเหมือนกับฉันแดงแตกหน้าขยะแขยงแต่หน้ามันกลับหัวปากใหญ่และฟันแหลมคมเหมือนกับออกมาจากฝันร้ายมันคงตายอยู่ตรงนั้นไปแล้วถ้าไม่ใช่เพราะคูเปอร์ลาบราดอร์ของฉันฉันไม่รู้ว่ามันหาฉันเจอได้ยังไงแต่มันปรากฏในวินาทีสุดท้ายและดึงดูดความสนใจของ monster ทำให้ฉันหนีมาได้ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่ติดอยู่ห้องนี้มีคูเปอร์อยู่บนตักฉันพยายามอยู่เงียบๆเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่มันคันมากฉันเลยต้องเกาเกาอย่างเงียบๆผิวหนังของฉันมันเหมือนกับของ monster ฉันจะกลายเป็นแบบนั้นหรือเปล่านั่นคือสาเหตุที่พวกเขาทิ้งเราไว้ที่โรงพยาบาลงั้นเหรอฉันคิดว่าฉันเป็นโรคสะเก็ดเงินแต่มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้บางทีอาจจะแย่กว่านั้นมากๆฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องมาตายอยู่ที่โรงพยาบาลโง่ๆนี่อย่างน้อยคูเปอร์ก็อยู่กับฉันมันเป็นสุนัขที่ดีมันไม่คิดว่าฉันน่าขยะแขยงใช่ไหมคูเปอร์ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของมันมันดูสดใสและเป็นสีเขียวแต่ไม่ต้องสงสัยมันเป็นคูปี้ตัวเดิมของฉันมันตายตอนที่ฉันอายุเจ็ดขวบแต่มันกลับมาหาฉันหืมจะบอกว่านี่คือโลกของคนตายเหรอ เรื่องอะไรเนี่ยนิยายอะไรเนี่ยคันทั้งเรื่องเลย อ่านแล้วแบบว่าคันยิบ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 ด้วยเลยเนี่ย บ้าบอ ไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ มาแค่มาเอาไดอารี่นะครับผมจัดไป อย่างน้อยเราก็ได้รู้ความคืบหน้านะครับผมเฮ้ย ใจเย็น ปิดไฟก่อน ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออค่อยๆเดินไป เออเสียงก็โหมโรมจังเลย อ่าจัดไป รอดรอด เฮ้ย ไอ้ แจ๋ว ภาพหนึ่งของความทรงจำของเอมิลี่ ไหนอะ เนี่ยเราดูตรงนี้ก็ได้อะดูผ่านนี้ก็ได้ อ๋อเป็นภาพนี่ไงเซลลี่นะครับผมกับเอมิลี่ แล้วก็ไอ้พวกที่ชอบบูลลี่นะ โอ้ตอนที่ย้ายมาใช่ไหม ย้ายมาหรือย้ายกลับย้ายมาสิ กลี ปั๊บปั๊บปั๊บ เออเปิดไปเลย นี่ห้องโอ้โห ซี ซี ที วี เหรอ ตรงนี้มีแผงวงจรด้วยนะเพื่อนๆ แผงวงจรนี้ มา จัดไป ฉีดดูสิ เปิดเลยครับผม โอ้แผงวงจรนี้เอาไว้เปิดประตูแน่เลย ก็คือปลายทางอยู่ตรงนี้ เราก็ต้อง มาหมุนกันนะครับผมอันนี้หมุนนี่ไปนี่ไม่ได้ งั้นก็ต้องหมุนนี่มาออกนี่โอ้ยมีจับเวลาด้วยอ่ะ มีจับเวลาด้วยเพื่อนๆเราก็ต้องมาเอาให้ไวเลยถ้างั้น โอเคมันมันอันนี้ค้างไว้อยู่แล้วนะไม่ได้ไม่น่ายากไม่น่ายาก เดี๋ยวนะอย่างนี้โอเคจัดไปเรียบร้อย อ้าวเปิดเรียบร้อยแล้วทุกประตูเลยครับผม แจ๋ว แจ๋วเลยมอนเพียบเลยทางนี้ ตรงนี้เปิดได้ปะ เฮ้ย อะไร ห้องที่มีกุญแจ จัดไป แล้วมีตัวอะไรเนี่ยตัวใหม่อีกแล้วเหรอ
Maybe that wasn't such a good idea.
บ้าบอ ใช่ บางทีมันอาจจะไม่เป็นความคิดที่ดี ถูกต้อง ถูกต้องเลยเซอรี่ นี่ไง นี่ฉีดไปเลย เออ ฉีดไปเลย ฉีดไปเลย มอนเยอะใช่ไหม ตัวอะไรก็ได้ยกเว้นตุ๊กตาเนี่ยมาเถอะ มาเลยมากันให้หมด เฮ้ย นี่ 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 มา มากันให้หมด ตัวอะไรก็ได้ยกเว้นไอ้ ไอ้คำเฮียเนี่ยคำเฮีย ไม่เอา ไอ้ตัวนั้นไม่เอา เออ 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 มีสองตัวไอ้สองตัวสู้เขาสู้เขา เออ เออ เก็บเก็บเก็บทีละตัวก่อน เออ เออ เก็บทีละตัวก่อน เอ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรากดเก็บแบตแล้วมันขยับไม่ได้ โอ้โหคิดว่าแบบว่าพอจะสวยแล้วก็อันนี้ซะอีก จัดไปจัดไป เออได้ใช้มั่งยา ตรงนี้คือ
I can't reach the ladder from here.
ไม่สามารถไปตรงนั้นได้นะ
Maybe from the basement?
บางที อาจไปทางใต้ดินได้อ๋อ ไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหมไอตัวนั้นไม่มีนะ เอ้ยตรงนี้ เก็บเลยไหมไหนๆก็มาแล้วมา เก็บเลยแล้วกัน นี่ไงมาถึงเก็บยาเนี่ย <laughs> เรียบร้อย
This will come in handy.
เฮ้ย เฮ้ย ตกใจคิดว่าบั๊กโอ้กุญแจหมายเลขสองนะ เป็นหนึ่งในสามที่จะไปชั้นใต้ดินของโรงยิม อืม จัดไป ไหนมีห้องไหนเปิดบ้าง ห้องสุดหนูขวาเลย ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ขวา ขวานู้นเลยอ่ะนู่นที่เป็นแวบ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 อยู่อ่ะ เราไปทีละฝั่งก่อนนะ จะได้ไม่สับสนนะครับเพื่อนๆอ่ะนี่ยาก็มี เอ้ายาเราเก็บแล้วนี่หว่า นี่ ดีนะที่แวะมา
Wonder if there are more of these.
โอเค ห้องนี้มีนกนะ ตรงนี้มียานะครับผม โอ้โห ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรเอ่ยห้องนี้ ดูสิ ห้องนี้มีแบตนะเก็บมาเลย
Finders keepers.
แล้วก็ห้องนี้มันเชื่อมกันเหรอ เชื่อมกับห้องนี้เหรอ อ๋อโอเค
It's another burned book.
มีโน้ตอีก แล้วนะครับผม ไหนดูสิ ฉันกลัวมากนับวันยิ่งเลวร้ายกว่าที่เคยเป็นฉันโกหกแม่และบอกว่าฉันไม่สบายเพราะฉันไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ววันนี้เรามีเรียนพละศึกษาและฉันเกลียดมันที่สุดพวกเด็กใจร้ายผลักฉันหัวเราะเยาะฉันและโยนฉันลงไปที่พื้นล่าสุดที่โรงยิมมีคนหนึ่งเตะฉันเด็กคนอื่นๆทุกคนเห็นแต่ก็ไม่ทำอะไรพวกเขาเรียกฉันว่าเด็กขี้แยฉันไปบอกครูแต่เขาบอกว่าให้ฉันเล่นต่อฉันพยายามที่จะไม่ร้องไห้ฉันทำอย่างนั้นจริงๆแต่มันรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกทุกคนจ้องมองมาที่ฉันพวกเขายังหัวเราะเยาะต่อไปแม่เชื่อฉันและบอกว่าวันนี้ให้ฉันนอนอยู่บนเตียงแม้ว่าฉันจะไม่กลัวเท่าไหร่แล้วฉันยังคงร้องไห้ไม่หยุดบางทีอาจจะถูกของทุกคนบางทีฉันก็เป็นคนน่าสมเพช โอ้โหอ่านแล้วขึ้นเลยไอ้พวกที่ชอบบูลลี่นะเฮ้ยโดน ดีดมะกอกเลย <laughs> โดนรังแกนี่ก็แบบว่าส่งผลกระทบต่อคนที่โดนบูลลี่ในระยะยาวเลยนะครับผมคือแบบมันจะเป็นปมฝังใจไปตลอดเลยอ่ะ คือ มาตรงนี้ อู้นี่ไง แล้วก็ เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นนะ มีตรงนี้จุดหนึ่ง อือ หมดยัง สองเส้น เส้นนี้พังแล้วเส้นนี้พังแล้ว เส้นที่สามมีเหรอเส้นที่สามน่าอยู่ฝั่งนู้น แต่ไปไม่ได้อะดิ ไปไงอะ นั่นสิไปไม่ได้ น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ นี่ไงทางขึ้น ไปเลย นี่เราข้ามไปทางนี้ เฮ้ยไอตรงนั้นคืออะไรมันฉีดได้นี่หว่า เราไปตรงนี้ก่อน เอออ้าวลงมาลงมาก็มาเจอตรงนี้อยู่ดี โอเค งั้นเราก็ต้องอ่าตรงไปใช่ไหมตรงไปก็ไปลงตรงนู้นอยู่ดี นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหมใช่นี่ไง นี่ไงที่เป็นลูกตาอยู่เนี่ย แต่ว่าเราจะ อันนี้ยังไง เดี๋ยวนะเราจะฉีดมันยังไงอะ เราต้องปีนขึ้นไปใหม่ ปีนขึ้นไปใหม่ก่อน อือ นี่เราจะฉีดโดย โดยแบบนี้ ใช่ไหม เล็งดีๆเอาไม่ได้ด้วย หรือว่าเราต้องเดินมาตรงนี้ เอ้า นี่ไงมันจะมีอยู่อยู่ช็อตหนึ่งที่มันต้องยืนตรงนั้นน่ะ เอาใหม่แล้วกัน นี่ไงยิงเลย เรียบร้อย เออออกมาซะ มา เห็นมาตรงนี้ น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวดูสิ โอเค น่าจะได้แล้ว เข้าไปอีกนิดนึง เออ น่าแหละ น่าจะได้ละ ไปดีกว่า ปีนไปเลย ฟับ อย่ามีตะแก่เรานะ นี่ไง ปีนไปเลย เออ ข้ามมาฝั่งนี้สักที เดี๋ยวซิฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย นี่ เฮ้ย ทำไมกล้องมันแพน กล้องมันแพนเมื่อกี้ เฮ้ย อ๋อ แบต
I'll take this.
อ๋อ take this จัดไป จัดไป ตรงนี้มันลงได้ แต่ว่าไม่ลง <laughs> ลงทำไม จะลงทำไม ตรงนี้ไปไหน เอ่อ อ๋อ แบต ไม่ใช่แบตสีเลือด เฮ้ย ไป ในห้องนี้มีอะไร มีเลือดด้วย อ๋อ เป็นห้องอันนี้นี่หว่า กระจายเสียงใช่ไหม เฮ้ย ใครปิดประตู นี่ไง ห้องกระจายเสียงจริงด้วยนะครับผม นี่กุญแจอีกอันนึง โอเค เราที่สองนะครับผม What the คืออะไร อ๋อ ไอตัวนี้เหรอ Are you dead เนี่ย โอ้ย เฮ้อ อย่างเธอไม่ทำให้เรากลัวได้หรอก สิ่งที่เรากลัวมีแค่ตัวเดียวคือไอ้ลูกตา เมื่อ part นั้นนะ <laughs> เอาซะตกใจเลย คือแบบทำเอาตัวอื่นนี่คือ น่ารักไปเลยอะ <laughs> โอเค
Okay, um, I'm
ฉัน
never coming back to this place again.
จะไม่กลับมาที่นี่อีก ใช่ เราก็จะไม่กลับมา เราได้กุญแจมาสองอันแล้ว แต่ว่า อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเรายังไม่ได้ไง ประเด็นคืออีกอันหนึ่งเรายังไม่ได้ไง นี่ถ้าเกิดเรา อ๋อ เราลงไปตรงนี้ได้ดีกว่า เนี่ย มันลงกล่องพอดีเลย เพื่อนๆ ไป โดดไปเลย เออ ฟับ นี่ ตอนนี้เรา ปั๊บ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  เราต้องไปเอาไอ้นั้นก่อนอะดิ ใช่ไหมกุญแจอะ อีกอันนึงอะ ซึ่งเราไม่มี โอเค ตอนนี้เราได้กุญแจมาสองเองอะ กุญแจอีกอันหนึ่งที่มันตกลงในนั้นน่ะในตะแกรงอะ เฮ้ยแต่ว่ามันตกลงในตะแกรงแล้วเดี๋ยวนะ ตอนนั้นเราที่เราเข้าไปเอาไอ้เม็ดแดงๆอะ ที่เราเข้าไปเอาเม็ดแดงๆอะแล้วมัน อันนั้นน่ะ นี่เราเปิดเปิดเลยได้ไหม เปิดไปสองอันได้ไหม
It's locked.
โอเคขาดอันเดียวนะครับผมกุญแจนั้นมันน่าจะตกอยู่แถวนี้แหละผมว่า ใช่ไหมให้เดานะ คือท่อมันอยู่ตรงนี้ไงเพื่อนๆเนี่ยท่อมันอยู่นี้ถูกไหม อยู่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกุญแจ คือถ้าเกิดเราลงไปข้างใต้นี้ นี่ไปได้ไหม เดี๋ยวดูสิ อ๋อตรงนี้คือทางที่เรามาตอนแรกถูกไหม มาเสร็จแล้วเรายิงฉีดอันนั้นมา อันนี้คือทางกลับ เนี่ยแล้วท่อมันตกลงมาตรงนี้ เราก็ต้อง ไปตรงนี้ แล้วก็อ้าวเลี้ยวไปแล้วมันตันอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยอ๋อตรงนี้ไปได้ ทำไมเราไม่เห็นเนี่ย ไปไหนเนี่ยตรงนี้ เฮ้ย มีระเบิดด้วยเหรอ โอ้ นี่ไง อันนี้คือฐานที่ลงมากุญแจแล้วครับผม ถูกต้อง อุ้ย ขีดเลย ขีดเลย เออ อ๋อมันเป็นแก๊สที่แบบว่า นี่เหรอขีดเลย เออ แต่มันก็ ออกมาอีกนี่ไม่มีผลแล้วกัน เพราะวิ่งหลบเอา ไป นี่ไงกุญแจอยู่นี่เองเพื่อนๆ What ตัวอะไร โอเคได้ กุญแจมาแล้ว
No, no, no.
ไม่ไม่ไม่
I know that noise.
ฉันรู้ว่าเสียงนั้นมัน
It's that fire monster again.
มันเป็น monster ไฟตอนนั้นอีกแล้ว <laughs> เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า โอเค ไป โอ้โห มืดมืดทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น เปิดไฟฉายก่อนเซรี่เออ ยุยขากลับอย่าเด้อ อย่ามีอะไรเด้อขากลับ อย่าไม่ได้จะคิดอยู่เลย อุ้ย อย่าเลย อย่าเด้อสู โอเคเหมือนไม่ได้จะมีอะไรแล้ว เออเรียบร้อยไขมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอุ้ยดูจากเวลาแล้วน่าจะได้เวลาจบ part แล้วนะครับผมโอ้โหหมดเวลาสนุกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.